คุณผู้ชมครับยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็กลายเป็นประเด็นเพราะว่าระดับ VVIP เรียกว่า super super VIP แหละครับงานนี้ล่าสุดทางกระทรวงกลาโหมก็เลยต้องออกมาชี้แจงหลังจากที่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมีการแชร์คลิปนายทหาร ต้อนรับนักท่องเที่ยวระดับ VVIP ที่เป็นชาวจีนเป็นนายพลเกษียณแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เลี้ยงอาหารในศาลาว่าการกระทรวงขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอนนี้สั่งปลัดกระทรวงตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วนะครับถ้าใครได้เห็นคลิปเห็นภาพก็คงจะตกอกตกใจว่าโอ้โหมีการต้อนรับขับสู้กันดีเหลือเกินเรื่องนี้ครับสำนักงานโฆษกกระทรวงกลาโหมก็เลยต้องออกแถลงการชี้แจงทันทีหลังจากที่ในโซเชียลมีเดีย ก็จะมีคลิปนะฮะที่ถูกโพสต์ก็เป็นชายรายหนึ่งแต่งชุดทหารให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนต้อนรับที่ไหนภายในกระทรวงกลาโหมก่อนที่จะพากันไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งด้วยท่าทีที่สนิทสนมกันซึ่งในคลิปช่วงหนึ่งนายทหารเนี่ย พูดชัดเจนเลยได้ยินชัดๆเลยบอกว่า you are very very VIP คือ VIP มากๆมากๆของมากๆนะฮะ ภายหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักถึงความเหมาะสมนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็เห็นควรว่าเรื่องนี้กองทัพต้องตรวจสอบครับ
ยินดียินดีครับ You are very VVIP very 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 important person.
VVVIP。
โอเค
你邀请他来中国，邀请他来中国。
โอเค ครับ
ชวนพี่ไปประเทศไทยอ่ะเอ้ยประเทศจีน
โอเค
อ้าวทีนี้พอกองทัพตรวจสอบคุณผู้ชมครับ กระทรวงกลาโหมเขาชี้แจงออกมาบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยชายที่แต่งชุดทหารพบว่าเป็นข้าราชการทหารชั้นนายพลจริงๆฮะ แต่เกษียณอายุราชการไปแล้วเมื่อเดือนกันยายนปี 67 ปีที่แล้ว ส่วนคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนายพลรายนี้เกษียณ ก็คือยังเป็นทหารอยู่ พร้อมกับยืนยันว่าระเบียบการเข้าออกกระทรวงกลาโหมต้องแลกบัตรทุกครั้ง ส่วนภาพการรับรองเป็นห้องรับรองภายในกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นสิทธิ์ที่นายทหารเนี่ยสามารถใช้ได้ตามระเบียบแต่ว่าร้านอาหารไม่ได้อยู่ในกระทรวงกลาโหมเพราะภายในศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมไม่มีสถานที่ที่เป็นร้านอาหารแบบในคลิป ก็ชี้แจงให้เห็นข้อเท็จจริงว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยปลัดกระทรวงกลาโหมจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำการตรวจสอบครับ ซึ่งถ้าผิด ก็ต้องดำเนินการส่วนว่าจะสามารถเอาผิดกับนายทหารรายนี้ย้อนหลังไปได้หรือไม่นั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเอาผิดได้หรือเปล่าต้องพิจารณากันตามกฎหมายก่อนและอาจจะต้องหามาตรการในการแก้ไขปัญหาเพราะเรื่องแบบนี้ เกิดขึ้นแล้วมันเกิดความเสียหายครับ
ตรวจดูว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เป็นยังไงนะครับก็คงทางปลัดก็คงดำเนินการในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็ ถ้าทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
หมายถึงเอาผิดย้อนหลังได้อะไร
ไม่รู้ก็ไปดูทางกฎหมายเอานะครับก็ไปดูว่าจะจัดการยังไงจะดำเนินการไงแต่ท่านเกษียณไปแล้ว แล้วก็อาจจะต้องหามาตรการถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็มันเป็นเรื่องเสียหายก็ต้องหามาตรการในการที่จะแก้ไข
ทีนี้ใน TikTok ครับเป็นผู้ใช้ TikTok รายเดียวกันกับที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่เนี่ยนะฮะก็มีการโพสต์คลิปนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าไปใช้บริการภายในสโมสรทหารเรือด้วยพร้อมกับตั้งคำถามว่าบุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปรับประทานอาหารได้แบบนักธุรกิจชาวจีนในคลิปนี้หรือไม่ซึ่งในคลิปบางช่วงก็ยังมีภาพชายแต่งกายคล้ายกับทหารเรือมาร่วมสังสรรค์กับนักธุรกิจชาวจีนรายนี้ ภายหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นนะครับซึ่งส่วนใหญ่อันนี้ก็ยืนยันตรงกันว่าตามปกติแล้ว สโมสรทหารเรือเนี่ยเขาเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไปรับประทานอาหารได้แต่ก็เกิดคำถามว่าทุกครั้งจะมีทหารเรือมาให้การต้อนรับแบบชาวจีนกลุ่มนี้หรือไม่ พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ครับรองโฆษกกองทัพเรือออกมายืนยันว่าราชนาวีสโมสรนอกจากจะเป็นสโมสรเพื่อสวัสดิการของข้าราชการแล้วเนี่ยยังเปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้ทั้งในส่วนของห้องอาหารแล้วก็ห้องจัดเลี้ยงที่นี่ไม่ได้เป็นที่สงวนไว้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่อย่างใดครับ
เชียร์เต็ม max กับโมโนแม็กทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้